พี่หลุยดูพี่หลุยดู
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่หยุดขับไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงนะน้องพี่หยุดขับไม่ได้แป๊บนึงน้อง
เสื้อดำซอย
สวัสดีค่ะน้องหลุยคิดถึงจังเลยน้องเลิฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะพาไปจีบหนุ่มว่ะเอาว่ะ ไปข้างนอกครับ
ฮัลโหลคะ
ฮัลโหลคะพี่ไรพี่บีอยู่ไหนคะ
อยู่ตกปลามา เปล่า
Hello my friend
อยู่ตก เฮ้ย
มี
เฮ้ย
นั่นนั่นมีดูนี่คนนี้คนนี้มีอดัมอดัมมีอดัมอดัม
เฮ้ย เดี๋ยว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 โทรหานะคะพี่ไรบีแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
มีอดัมอดัมอดัม
เฮ้ย เบต้า
อะไรมี
เดี๋ยวนะ
นี่มีรู้จักคนนี้ไหมเนี่ย
หนูรู้ได้ไงเนี่ยว่าเป็นหมีอ่ะ
อะไรหนูเคยเจอมีแล้ว
เขาใช่เหรอ
นี่มีคนนี้นี่
เดี๋ยวนะ หนูอยู่อันแฟร์เหรอ
ใช่มีไม่ใช่ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเฉยๆเรื่องธนาคารจบไหม
เอาดีเบต้าอันแฟร์เหรอลูก
ใช่นี่มีคนดังนะเนี่ยมีดูเนี่ย
ใคร
อดัมอดัม
อาดัมสวัสดีครับ
เฮ้ยอะไรพี่สวัสดีพี่
มนุษย์คนแรกของโลกเลย
ไอ้หลุย
มนุษย์คนแรกของโลก โอ้พี่หลุยดูดิ
ไอ้หลุย
ของอร่อยจัดนะพี่หลุยดูดิ พี่หลุยดูพี่หลุยดู
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่หยุดขับไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงนะน้องพี่หยุดขับไม่ได้แป๊บนึงน้อง
เสื้อดำซอย
มนุษย์มนุษย์มนุษย์คนแรกของโลก
หลุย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 เหรอหลุย
เออพี่หญิงขำเนาะ
สวัสดีค่ะน้องหลุยคิดถึงจังเลยน้องเลิฟ
คิดถึงไหนพี่ผมโดนถาวรแล้ว
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปหาที่
ไม่แต่แต่แต่ที่เราเคยนี่นะพี่คือพวกผมไม้ห้าคนแล้วนะ
มาหนูเปลี่ยนชุดนึง
แบบเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตใช่ป่ะหลุย
ผมพร้อมชนแล้วอะผมดันไม้ให้ฟอสไปเมื่อคืน
เอาดีคือเราแบบดันของให้เพื่อนเลยเหรอ
เราอะไรอย่างลั่นอะ แล้วประมูล พ่อปู่ด้วย
แล้วนี้อยู่แก๊งอะไรเนี่ย
มาช่วยพี่เล่นเฉยๆนี่พี่ใน
เบอร์อะไรหลุยหลุยเบอร์อะไรหลุยเบอร์อะไร
เมื่อมึงยังไม่ซื้อโทรศัพท์เลยเพิ่งมา
ซื้อเดซื้อเด หลุย หลุยเฉย ซื้อยังซื้อยัง
ไหนวะมันซื้อตรงไหนวะพี่
ซื้อตรงร้านค้าที่นี่มีป้าตรงเนี้ย ที่นี่มีปะวะ น่าจะต้องขับรถไปหลุยปะ รถตัวแรงอะแล้วเบตู้มันไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อะพี่สั่งข้าวแบบ เจ๊แต่แบบว่าเอ้ยไม่ได้ชงชาอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยอะ
ฮะ วัยรุ่น boxing เหรอ
เออ
ไหนๆลุยลองทำเสียง boxing ดิ
ทำไม่เป็น
มีมีไปไหนนี่
นี่ไงหนูทิ้งมามีไปไหนเนี่ยมาด้วยกันสิลูกปะ เดี๋ยวไอ้เปียกมาเดี๋ยวไอ้เปียกมาไอ้เปียกเพิ่งตื่น
ไปไงล่ะมี
เบต้าตอนแรกมีก็คิดว่าเขาเชื่อดำจริงๆนะตอนแรก เบต้าหนูเบอร์โทรหนูหนูทักมามีมาดีหนูทักมามีมาดีเบอร์ห้าเก้าแปดห้าหก
ตกใจเลย
โอเค เบต้าเจอกาลาดกลางโลกกาลาดกลาง
ไปไหนล่ะมีมีจะไปไหนน่ะ ใช่ไหม
ที่ดาวแม่งไม่กลัวใครเลยตอนนี้อาวุธแบบฟูจัด
พี่พี่ดูสไอ้นี่อยู่เห็นเห็นตีบวกไม้บวกห้ากันบึ้มบึ้มอ่ะลืมลืมมันตีติดง่ายหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
ยากดิผมดันให้พี่อาเกนไปร้อยสิบทีอ่ะ
ฮะ ครั้งละเท่าไหร่
แบบ ขอ ครั้งละหลายแสนอยู่พี่ มัน เออประมาณสามสี่แสนไม่รู้ว่าเกินวันนี้เปล่านะห้าสิบทีอ่ะ
แล้วแล้วจะมีรี่ยังจะมีรี่ยัง
ตัง ตังหมดบัญชีอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีแล้ว
รอชม
เก็บเราเลยไปทันหรือเปล่า
เอฟ แปด พิมพ์ เอฟ พี เอส เหรอคะ อันเนี้ยเหรอ
มีทำอะไรเนี่ย
อุ้ย มีโหมดมีโหมดอันนี้ด้วยเหรอเปิดภาพสวยอะ
เปิดง่ายไหมทำไงอ่ะ
F เอฟ แปด แล้วก็ เอฟ พี เอส แล้วก็เลือกอันที่สองเป็น on
พอร์ตมันคือบูท เอฟ เอส ไม่ใช่เหรอมี
หนูลองเปิดดูลูกหนูลองเปิดดู
อ๋อ
เฮ้ยแล้วเขาส่งมาทำไมอ่ะ
เหลืองเลยอ่ะ
อ๋อ หนุ่มอันแฟร์ ไม่เขาหมายถึงว่าเขาให้บอกว่าให้จีบหนุ่มอันแฟร์จะรวย
มีคิดถึงหนูไหมถึงถามจริง
คิดถึงครับลูกลูกรวยยังอ่ะขึ้นตู้ให้หมามีหน่อยดิ
โอ้มีใช่ไหมหนูยังไม่มีตู้เลย
ฮะ
หนูยังไม่ไม่ไม่มีตู้เลย
ไม่มีตู้ แล้วหนูมานานยัง
ใช่คือหนูบอก มาตั้งแต่ประเทศเปิดวันแรกเลยไหม
เฮ้ยหนูหนูหาเดิมพันดิหาเดิมพันสามสามดิไอ้หลุยไปไหนละ
ก็รู้
หาเดิมพันดิหาเดิมพันดิ
ไม่เคยไปตกปลาอ่ะ
มาวิ่งเล่นจ้ามาวิ่งเล่น
ไปไหมเดี๋ยวหนูพาไปคนตกปลาเยอะ
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ลูก
วันนี้ไม่อยู่อีก
ไอ้หลุยไปไหนแล้วเนี่ย
หนูไม่มีเบอร์หนูไม่ได้ขอไว้อะ save เบอร์มีอัน
เฮ้ยอองฟองว่ะเบต้าเบต้าทวิตขอเบอร์ดิทวิตขอเบอร์อองฟองให้มีหน่อย
หนูมีเบอร์มันอยู่
บอกบอกมาหามามีมาหามามี
ฟอง มากระดาษกลางดิ
หลุยมาช่วยเฉยๆค่ะแก๊งสีดำอ่ะ
เออ เร็วๆนะ
ว่าไงลูกหนูถ่ายให้ใครน่ะถ่ายให้สาวเหรอ
ใช่หนูไม่มี
เฮ้ยน่ารักเนาะ
ไม่มีหน้าหน้าเหมือนกัน
หนูหนูดูก็รู้นะว่าหนูหน้าตาดีได้ใครอ่ะเบต้า ได้มี
ว่าสีผมนี้สีผมนี้หนูหล่อไหม
ไม่หนูต้องใช้สีผมเดียวกับมีซี่ถึงจะน่ารัก
โอ้ยหิวข้าวเออจะตาย
ไปไปเปล่าไปเปล่าไปไหม
ข้าวไม่มี ไปไหนมี
มันต้องไปที่โซนคลายเครียดปะ
มามีด่วนเลย บะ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  แล้วมีมีข้าวมีมีข้าวไหม
ฮะ มีแซนด์วิชมีแซนด์วิชปะ
อันนี้คิดมันแล้วเหรอ
ครับพี่
ครับ
ค่ะ
อันนี้คิดมันแล้วเหรอ
จบละใช่
อุ้ยมีตัวแรงด้วยเหรอ
ตัวอะไรมีโคตรตึงอะคันอะ